สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เรามาเรียนภาษาพาทีบทที่ 3 เรื่องคำคล้องจอง คำคล้องจองหรือคำสัมผัสนะคะ ก็คือคำที่มีเสียงสระเดียวกัน และเสียงมาตราตัวสะกดเดียวกันนะคะ อย่างเช่นคำคล้องจองที่มีเสียงสระเดียวกันนะคะ ใบนะคะจะคล้องกับคำว่าใส่ คำว่าใส่คล้องจองกับคำว่าไล่ คำว่าไล่คล้องจองกับคำว่าให้ ให้คล้องกับคำว่าไว้ อาจจะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นสระไอ เสียงสระไอเหมือนกันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสระไอไม้ม้วนหรือสระไอไม้มลายก็สามารถคล้องจองกันได้ถ้าออกเสียงไอเหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างคำคล้องจองที่มีเสียงตัวสะกดเดียวกันนะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ คำว่านก อยู่ในมาตรากกนะคะ คล้องกับคำว่าตก คำว่าตกคล้องกับคำว่าบก บกคล้องกับคำว่าพก พกคล้องกับลบนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าอยู่ในตัวสะกดมาตรากก ทุกคำเลยนะคะ เรามาดูคำคล้องจองสองพยางค์กันนะคะ คำคล้องจองสองพยางค์คือคำสองพยางค์ที่พยางค์ท้ายของคำแรก มีเสียงคล้องจองกับพยางค์ใดก็ได้ของคำหลังนะคะ อย่างเช่น ดินดีมีสองพยางค์ใช่ไหมคะ คล้องกับคำว่ามีทอง ดูพยางค์ท้ายของคำแรกคือคำว่าดีออกเสียงสระอีนะคะไม่มีมาตราตัวสะกด คล้องกับคำว่ามี มีก็คือออกเสียงสระอีแล้วก็ไม่มีตัวสะกดนะคะก็คล้องจองกัน ต่อไปมีทอง คล้องกับคำว่านกร้อง อาจจะสังเกตเห็นได้ว่า คำว่ามีทองพยางค์หลังของวรรคแรกนะคะจะคล้องกับ พยางค์หลังของวรรคที่สองนะคะ เสียงสระอมาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ ทองกับร้องคล้องจองกันนะคะ ต่อไปดูคำว่านกร้องกับของหาย เสียงสระอมาตราแม่กง เหมือนกันทั้งสองคำนะคะคำว่าร้องและคำว่าของ เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์กันนะคะ คำแรก ชั่วนา คล้องกับคำว่าตาปีนักเรียนสังเกตตัวหนังสือสีเหลืองนะคะคำว่านา จะคล้องกับคำว่าตา เป็นคำในมาตรากอกานะคะไม่มีตัวสะกด คำที่มาคล้องจองก็ต้องไม่มีตัวสะกดเหมือนกันนะคะ คำต่อไปค่ะคอขาด บาดตาย คำว่าขาดนะคะคล้องกับคำว่าบาทซึ่ง ผสมสระอาเหมือนกันทั้งสองคำนะคะแล้วก็สะกดด้วยมาตรากดนะคะ มาตราเดียวกัน ทั้งคำว่าขาดแล้วก็คำว่าบาทนะคะ คำต่อไปคำว่าไว้เนื้อเชื่อใจ อาจจะสังเกตเห็นได้ว่า พยางค์หลังของคำแรกนะคะคำว่าเนื้อเป็นคำในมาตรากอกาไม่มีตัวสะกดนะคะ คำว่าเชื่อก็อยู่ในมาตรากอกาไม่มีตัวสะกดสระเอือเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนื้อกับเชื่อจึงคล้องจองกันนะคะ คำคล้องจองสามพยางค์นะคะ ก็คือคำสามพยางค์ที่พยางค์ท้ายของวรรคแรกจะมีเสียงคล้องจองกับพยางค์แรกหรือพยางค์สองของวรรคหลังนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ คนใจดีมีสามพยางค์นะคะ คล้องกับคำว่ามีมากมาย จะสังเกตว่าคำว่าดีเป็นพยางค์หลังของวรรคแรกนะคะ คล้องกับคำว่ามีคือพยางค์แรกของวรรคหลังนะคะ สระอีเหมือนกันไม่มีตัวสะกดเหมือนกันนะคะ มีมากมายคล้องกับหลากหลายคน คำว่าไมายก็คือพยางค์ สุดท้ายของวรรค แรกนะคะคล้องกับพยางค์ที่สองของวรรคหลังนะคะ ผสมสระอาเหมือนกันแล้วก็อยู่ในมาตราเกยคือยอยักษ์สะกดเหมือนกันนะคะ มาดูตัวอย่างคำคล้องจองสามพยางค์กันนะคะ วรรคแรกนะคะยิ้มด้วยปาก วรรคหลังถากด้วยตาจะสังเกตเห็นได้ว่าพยางค์สุดท้ายของวรรคแรกจะคล้องจองกับพยางค์แรกของวรรคที่สองนะคะ ดูให้สังเกตตัวหนังสือสีเหลืองนะคะคำว่าปาก ผสมสระอาตัวสะกดแม่กก คล้องจองกับคำว่าถากผสมสระอาเหมือนกัน ตัวสะกดแม่กกเหมือนกันนะคะ ปากกับถากจึงคล้องจองกันนะคะ ขิงก็ราข่าก็แรง พยางค์ท้ายของวรรคแรกก็คือคำว่ารา คล้องจองกับพยางค์แรกของวรรคที่สองนะคะ ก็คือคำว่าขาซึ่งผสมสระอาเหมือนกันอยู่ในมาตรากอกาเหมือนกันนะคะ ไม่มีตัวสะกด รากับขาจึงคล้องจองกันนะคะ ต่อความยาว สาวความยืด นักเรียนสังเกตดูคำว่ายาวที่เป็นตัวหนังสือสีเหลืองนะคะ ผสมสระอา ตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกิลนะคะ คล้องกับคำว่าสาว ผสมสระอา ตัวสะกดมาตราเกิลเหมือนกันนะคะ อยู่ในมาตราเดียวกัน ผสมสระเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่ายาวกับคำว่าสาวจึงคล้องจองกันนะคะคำคล้องจองสี่พยางค์นะคะ ก็คือคำสี่พยางค์ที่พยางค์ท้ายของวรรคแรก มีเสียงคล้องจองกับพยางค์สองหรือพยางค์สามของวรรคหลังนะคะ เช่น เมืองไทย เมืองทอง รองดองกันไว้ คำว่าทองเป็นพยางค์ท้ายของวรรคแรกนะคะ ผสมสระอ ตัวสะกดแม่กง มาคล้องจองกับคำว่าดอง คือพยางค์ที่สองของวรรคหลังนะคะ ผสมสระอ ตัวสะกดแม่กงเหมือนกันอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าสระเดียวกัน ตัวสะกดแม่เดียวกันนะคะ คล้องจองกัน เป็นคำคล้องจองสี่พยางค์นะคะมาดูตัวอย่างคำคล้องจองสี่พยางค์กันนะคะ เมืองไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง จะสังเกตเห็นได้ว่าคำว่าดีเป็นพยางค์ท้ายของวรรคแรกนะคะ ผสมด้วยสระอีไม่มีตัวสะกด คล้องจองกับคำว่าพี่พยางค์ที่สองของวรรคหลังนะคะ ผสมสระอีไม่มีตัวสะกดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นดีจึงคล้องกับพี่นะคะ เมืองไทยเมืองทองเป็นของคนไทยคำว่าทองเป็นพยางค์ท้ายของวรรคแรก ผสมด้วยสระอ ตัวสะกดอยู่ในมาตรากงนะคะ คล้องจองกับพยางค์ที่สองของวรรคหลังก็คือคำว่าของ ผสมสระอ ตัวสะกดแม่กงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าทองคล้องกับคำว่าของ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว พยางค์ท้ายของวรรคแรกนะคะ ก็คือคำว่าปลา จะคล้องกับคำว่านา คือพยางค์ที่สองของวรรคหลังนะคะ ปลาคล้องกับนานะคะ ผสมสระอาเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีตัวสะกดเหมือนกันนะคะ เรามาลองทำแบบทดสอบกันดูนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำแบบทดสอบกัน นักเรียนลองอ่านคำในกรอบสี่เหลี่ยมที่ครูกำหนดให้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเติมในช่องว่าง คำแรกอ่านว่า ติดยาเสพติด ผูกพัน รักใคร่ ก่อร่าง รักษาเอาไว้ เราสอง นักเรียนเอาคำเหล่านี้นะคะ ไปเติมลงในช่องว่างให้คล้องจองกันนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลองไปเฉลยกันดูนะคะ ว่านักเรียนจะถูกกี่ข้อ เรามาเฉลยแบบทดสอบพร้อมๆกันเลยนะคะ ภูเขาคล้องจองกับคำว่าเราสอง จะสังเกตว่าคำว่าเขาพยางค์ท้ายของวรรคแรกผสมสระเอา คล้องจองกับคำว่าเราพยางค์แรกของวรรคที่สองนะคะ เป็นคำคล้องจองสองพยางค์ ก่อร่างคล้องจองกับคำว่าสร้างตัว พยางค์ท้ายของวรรคแรกนะคะ คือคำว่าร่างผสมสระอา ตัวสะกดมาตรากงนะคะ คล้องจองกับคำว่าสร้าง ผสมสระอา ตัวสะกดมาตรากงเหมือนกันนะคะ เป็นคำคล้องจองสองพยางค์ ข้อต่อไปนะคะ ติดยาเสพติดชีวิตจะสั้น ข้อนี้ สังเกตเห็นอะไรคะ พยางค์ท้ายของวรรคแรก ผสมสระอีมาตรากดใช่ไหมคะดอเด็กเป็นตัวสะกด แต่ว่าพยางค์ที่สองของวรรคหลังนะคะ ผสมสระอีเหมือนกัน แต่เป็นตอเต่า เป็นตัวสะกดนะคะ ซึ่งตอเต่านั้นอยู่ในมาตรากดนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า วิทย์ จึง เป็นคำคล้องจองกับคำว่าติดนะคะ เพราะอยู่ในมาตราเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะคะ กุ้งหอยปูปลา รักษาเอาไว้ คำว่าปลาพยางค์สุดท้ายของวรรคแรกคล้องกับคำว่าสา พยางค์ที่สองของวรรคหลังนะคะ ผสมสระอาเหมือนกันไม่มีตัวสะกดนะคะ ผูกพันรักใคร่ ใส่ใจดูแล คำว่าใคร่พยางค์ท้ายของวรรคแรกจะคล้องจองกับพยางค์ที่สอง ของวรรคหลังนะคะ หรือวรรคที่สองก็คือคำว่าใจ ผสมสระไอเหมือนกันนะคะ ไม่มีตัวสะกด นักเรียนถูกทั้งหมดกี่ข้อคะ ถูกหมดเลยทุกข้อไหมคะ ถ้าถูกหมดเลยเก่งมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับ เรื่องคำคล้องจองนี้ก็จะสรุปได้ว่า คำคล้องจองนั้นก็จะต้อง มีคำที่สัมผัสกันนะคะ ก็คือสัมผัสสระและสัมผัสตัวสะกดนะคะ สระเดียวกัน เสียงมาตราตัวสะกดอยู่ในแม่เดียวกันนะคะ จึงจะคล้องจองกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ